ด ท่านก็ทำมานานแล้วเนาะท่านก็ออกมาบอก แม่ล้อมดาวก็จำท่านมาว่าไม่ให้ท้อเพื่อนๆให้คนทุกท่านนะคะ ยินดีสนับสนุนทุกคนทุกท่านจ้า คุณแม่บัวก็สวัสดีแม่ล้อมดาวสวัสดีนะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อน แม่ล้อมดาวก็ไม่เห็นเวลาเลยเวลาอยู่ตรงไหนเนาะ วันนี้เวลาล้อมดาวได้เด้อจ้ะเด้อ หลานน้อยกินข้าว อีกคนก็นอนอยู่เนาะจ้ะเนาะจะได้อยู่ถึง ก็ต้องขอบคุณเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะที่ให้พวกเราได้มาเจอมาได้มาเป็นเพื่อนได้มาเป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันแสงอาวุธสวัสดีคุณย่าหนึ่งด้วยครับแวะไปเยี่ยมบ้านมาแล้วครับ <laughs> สนุกไหมคะ คุณสริการโชคดีมั่งคั่งก็สวัสดีคุณย่าหนึ่งเด้อจ้าเด้อสวัสดีทักทายกัน แม่ล้อมดาวก็ดูแต่น้องเอิญตั้งที่ผ่านแล้วถ้ามีเวลาก็ออกมาไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆนี่คือ สิ่งที่พี่เฟซบุ๊กให้ทำนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณย่าแม่ล้อมดาวเหลือกี่นาทีนะแม่ สำรองเลยใช่จ้ะ พวกเราชอบคุณอำไพก็สวัสดีคุณพิบูลนะคะสวัสดีฝากติดตามคุณพิบูลด้วยเด้อและกันเนาะจ้ะเนาะ คุณดวงใจก็คุณสิริการโชคดีมั่งคั่งสนุกดีค่ะน้องเล็กแต่ไม่ค่อยมีเวลา ถูบ้านค่ะน้องรัตเอ้ยน้องเอิญเอิญสวัสดีจ้าแม่สิริการโชคดีมั่งคั่งคุณย่าหนึ่งนะคะ จะอยู่ถึงได้กี่นาทีเนาะเสียงน้องเอิญเอิญงอแงแล้ว โพส สตอรี่ โพสภาพนิ่งนะคะตอนเช้ามาโพสภาพนิ่ง คุณตาเดี๋ยวน้องเอิญเอิญจะโดนน้องด้วยจะเด้อ คุณมากๆเลยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่แวะมา คนสวนก็สวัสดีครับผมนะคะสวัสดีล้อมดาวก็ไปไม่ถูกเพราะเป็นเพื่อนก็ไม่ได้เป็นแต่แม่ล้อมดาวรู้สึกจะติดตามแล้วนะคะแต่ว่า คลิปคุณไม่มาขึ้นหน้าเพจแม่ล้อมดาว ลงไปเรื่อยๆตามหน้าที่ของเรา <coughs> สักวันหนึ่ง เราก็จะได้ น้องรัตดา เหมือนตลกมากกว่าใช่จ้ะพูดอย่างนั้นน่ะดีเพื่อนทำได้ดีมากไม่ต้องไปอะไรมากมายทำ สวัสดีน้องเล็กจ้าคุณสิริการโชคดีมั่งคั่งก็สวัสดีคุณดวงใจใจกล้า คุณย่าหนึ่งก็สวัสดีคุณดวงใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวนะคะ แล้วแม่ล้อมดาวก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านของทุกคนทุกท่านเช่นกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณมาก แม่ไผ่ก็สบายดีค่ะ เราทำไปเรื่อยๆแม่ล้อมดาวก็มีพลังใจมีพลัง คุณพี่บุญก็สวัสดีคุณอำไพภูแสงนะคะสวัสดีครับทักทายครับคุณอำไพก็รับ ทักทายแม่ล้อมดาวได้เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีคุณย่าหนึ่ง นะคะสวัสดีทักทายกันจ้าสวัสดีทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณร่วมเดินทางเป็นครีเอเตอร์ มาด้วยกันเราก็ <coughs> ยินดีสนับสนุนทุกทักทายกันเด้อจ้าเด้อทักทายกันจ้าคุณย่าหนึ่งก็สวัสดีคุณจุรีนะคะ เมื่อกี้ก็เอาน้องเอิญเอิญไปส่งคุณตาเขาแล้ว เหมือนตลกมากกว่าใช่จ้ะพูดอย่างนั้นน่ะดีเพื่อนทำได้ดีมากไม่ต้องไปอะไรมากมายทำห้องนะคะสวัสดีครับ ผมนะคะ ขอบ ไว้แล้วอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ คุณพี่บูลก็คุณย่าหนึ่งคุณวรรณาพินิจมนตรีกำลังรับชมนะคะคุณวรรณาก็ผ่านแล้วเช่นกันนะคะทักทายกันได้เด้อค่ะ คุณสิริการโชคดีไม่มีปวด คุณลูกชายปวดฟัน ตอนแม่บัวขึ้นก็ แม่ล้อมดาวก็ดูทั้งน้องเอิญเอิญกินข้าวดูทั้งน้องเล็กคุณ ขอบคุณนะคะ แม่ล้อมดาวถ้าไม่มา ฝากบ้านเลขที่แม่ล้อม ตอนนี้เราอาจจะไม่มีต่อไปข้างหน้าเราอาจจะมีเราอย่าท้อให้นึกถึงตอนเวลาที่ช่วงที่ทำคลิปอย่างนั้นแหละค่ะคุณย่า คลิปที่ไปเดิน ไปพูดไปคุยแบบนั้นน่ะดีมากๆเลยแม่ล้อมดาวดูไปบวกเพิ่มขึ้นมาแม่ล้อมดาวก็เข้าไปฟังเขาเนาะจ้ะเนาะ ก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมา สวัสดีทักทายกันด้วยจ้ะเด้อ คุณดวงใจก็ <coughs> สวัสดีจ้าคุณย่าหนึ่งนะคะ คุณ ขอบคุณนะคะ แม่ล้อมดาวถ้าไม่มา ฝากบ้านเลขที่แม่ล้อม รับพลังบวกจากคุณพิบูลนะคะเพื่อนๆทุกท่านทุกคน รับพลังบวกจากคุณพิบูลด้วยจ้าและขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวด้วยจ้าเด้อขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณคนสวนก็ยินดี เป็นแรงสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ ตัวเองให้ครบนะคะ คุณสิริการโชคดีมั่งคั่งกำลังรับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะเข้ามานะคะล้อมดาวก็เหมือนน้องรัตดาเลยเหมือนน้องรัตดาเลย ต้องคอยภาวะพะวงเวลาไลฟ์สด คุณย่าหนึ่งก็ คุณอุบลคนโก้ สวัสดีจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาทำไมวันนี้แวะมาได้ ตอนนี้เราอาจจะไม่มีต่อไปข้างหน้าเราอาจจะมีเราอย่าท้อให้นึกถึงตอนเวลาที่ช่วงที่ <coughs> ทักทายแม่ล้อมดาวได้นะคะเพื่อนกันและกันนะคะ ช่วยกันดูคลิปนะคะช่วยกันดูคลิป เพื่อนๆ25หรือยังคุณย่าแม่ล้อมดาวไม่เห็นเวลาเลย25หรือยังเราก็ต้องเข้าไปดูเข้าไปช่วยดูแลเพื่อนๆเหมือนที่เพื่อนๆเข้ามาดูแลพวกเราเนาะจ้ะเนาะ เป็นแรงสนับสนุนกอดกันทุกท่านทุกคนเด้อ กอดทุกคนนะคะ แม่ล้อมดาวก็ได้เวลาแล้วค่ะคุณย่าแม่ล้อมดาวก็ขอเองให้ครบนะคะ คุณสิริการโชคดีมั่งคั่งกำลังรับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะเข้ามานะคะ เสียงเซ็กซี่มากๆเลยนะคะเสียงน่ารักเสียงน่ารักมากๆเลยจ้ะ <coughs> ไม่มีปวด คุณลูกชายปวดฟัน คลิปคุณย่าตลอดเลย ดูแล้ว <laughs> ดูแล้วสนุกเพลิดเพลินหัวเราะไปกับคุณย่าด้วย <laughs> แต่เนาะ ดูคลิปให้ซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจเป็นแรงสนับสนุนให้ทุกกันทุกคนทุกท่านนะคะ ข้างๆทักทายคุณวรรณาได้เด้อคุณวรรณาท่านก็ ผ่านแล้วเช่นกันแม่ไพน้องรัตดา ทักทายผ่านแล้วหรือยังไม่ผ่านเราก็ออกมายืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆทุกท่านทุกคน ทุกคน เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน พวกเราชาว กันและกันจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ คุณแม่สคานสงสัยจะมาบ้านแม่ล้อมดาวไม่ถูกเนาะไม่เห็นเลยคุณแม่สคาน เรียนรู้ไม่ชอบขัดใจน้องเอิญเอิญเนาะ <laughs> ใช่จ้ะ น้องเอิญเอิญอ่ะไม่ชอบให้ขัดใจจากอย่างที่เพื่อนทำทุกวันนั่นแหละ สนุกแม่ล้อมดาวเข้าไปก็ สนุก ไปกับเพื่อนเพลิดเพลินไปเวลาเราก็ถู บ้านอยู่นะคะกลัวไม้จะไปโดนน้องเล็กนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อแม่คนทุกท่านนะคะ ยินดีสนับสนุนทุกคนทุกท่านจ้า คุณแม่บัวก็สวัสดีแม่ล้อมดาวสวัสดีนะเราก็ต้องเข้าไปดูเข้าไปช่วยดูแลเพื่อนๆเหมือนที่เพื่อนๆเข้ามาดูแลพวกเราเนาะจ้ะเนาะ เป็นแรงสนับสนุนให้เด็กสนุกดีคุณพี่บูลสวัสดีครับเข้ามาทักทายให้กำลังใจครับ สวัสดีจ้าขอบคุณ